สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็ใส่สามร่องผู้ลางคนเขาเจ้าใส่สี่ร่องเด้
วันนี้นะครับเช้านี้ก็ได้มีลูกค้าจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมอำเภอปทุมราช
สี่นิ้วเครื่องหรือห้าพุ่นแล้ว สี่แผ่น
วงศานะครับ ได้มาซื้อเครื่องแซดที
สี่นิ้วเครื่องหรือห้านิ้วพุ่นแล้ว
หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัดนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับผม
แผ่นน่ะบ่สี่เครื่องก็ห้าสี่บ่ได้
นี่ครับลูกค้า มาแต่เช้านะครับ
อุ้ยมัน
นี่ครับ
ไป
บาทเติมน้ำมันเลย น้ำมันเครื่องเติมเป็นร้อยเนาะ เป็นร้อยละ
ฮะ
น้ำมันเครื่องเติมแล้ว
เต็มแล้ว
เหลือแต่
มันก็เต็มแล้วน้ำเต็มแล้วเดี๋ยวจะโซล่า
เออโซล่าเนาะ
เดี๋ยวจะบีเกียน
เดี๋ยวเติมน้ำมันดีเซลบี
นอกเมาเลย
เจ็ด นะครับ
ตั้งบอกแล้วตั้งเมาเนี่ยจังหน่อยนึงเนี่ย
นะครับ
เพราะว่าส่งมาตั้งได้พี่ไก่
นะครับรถลูกค้าก็ขับมารับเองนะครับ
โอ้ย ใส่หน่อยหลายเครื่องมันใหญ่
อ่าเดี๋ยวทีนี้มา ลองเครื่องกันนะครับ นี่ช่างก็ได้เติมน้ำมันเครื่องน้ำมัน ดีเซลน้ำผงกัสนีเรียบร้อยนะครับ ไม่น่าครับ ยังเดินเบาเครื่องนะครับ เสียงเดินเบาเสียงหอบนะครับผม นี่ครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ลองเครื่องให้ลูกค้าครับ
ใช่หรอ ไป ไอ้มันปล่อยปล่อยคันเร่ง
โอ้เฟิร์สป่ะ
ปล่อยคันเร่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะปล่อย ปล่อยคันเร่ง
โอเคครับนี่ครับ เดี๋ยวจัดส่งขึ้นรถลูกค้านะครับทีนี้
แต่ว่าใครอยู่แต่ว่าคนไหนไปไถหน้าไปไถแต่
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางครับ หรือว่า ถ้าอยู่ใกล้ร้านเราก็เข้ามาดูที่ร้านเราก็ได้นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ